กับระเบิดลูกนี้ ขอให้ผมได้เป็นคนกู้เถอะหากมันจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้มันเกิดกับผมแต่เพียงผู้เดียว เพราะผมก็ทำผิดมามากหลงผิดมามาก อยากทำความดีอยากขอแก้ตัวบอกว่าอย่างนั้นนะครับทางผู้บังคับบัญชาเขาก็บอกว่าได้นะครับจากนั้น อาสาสมัครทหารพรานสมพงษ์มณีแสงนะครับก็ได้ นั่งลงยองๆนะครับจากนั้นก็นอนราบกับพื้นทำการเก็บกู้วัตถุระเบิด แต่พี่น้อง บาปซ้ำกรรมสัตว์ ในระหว่างที่อาสาสมัครทหารพราน สมพงษ์มณีแสงเขากำลังเก็บกู้วัตถุระเบิด ระเบิดลูกนั้น มันทำงานขึ้นมาพี่น้องตูมขึ้นมา ปรากฏว่า แขนทั้งสองข้างของอาสาสมัครทหารพราน สมพงษ์มณีแสงเนี่ย ขาดสะบั้นพี่น้อง กลายเป็นนักรบด้วนในทันที สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกท่านก็พบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบ เราก็กลับมาพบกันเหมือนเดิม ในแต่ละวันนั้นหากไม่ติดภารกิจอื่นใดผมก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้นำเรื่องราว วีรกรรมของทหารพรานจู่โจมจากชค513ค่ายปักธงชัย มาเล่าให้พี่น้อง FC ได้ฟังกัน ฟังแล้วอาจจะถูกใจบ้าง ไม่ถูกใจบ้างก็ว่ากันไปนะครับพี่น้องนานาจิตตังเพราะว่าเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่ผมนำมาเล่านั้นมันเป็นเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตคือนานมาก ตั้งแต่ในช่วง ลุงนนท์เป็นหนุ่มนะครับเป็นช่วงที่ เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตก็ว่าได้นะครับเพราะว่าช่วงนั้นก็มีโอกาสเดินทางไปรับราชการทหารพรานกับเขาไปรบลุกบุกบั่นประจันบาน ไปเห็นภาพการสู้รบหลายๆภาพ และหลายพื้นที่นะครับก็เลยกล้าที่จะนำเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่ได้พบมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกัน สำหรับคลิปนี้ จะเล่าเรื่องราววีรกรรมของอาสาสมัครทหารพรานท่านหนึ่งนะครับ อาสาสมัครทหารพรานท่านนี้เป็นรุ่นพี่ของลุงนนท์คือเขาเดินทางเข้ามารับราชการตั้งแต่ช่วง วันที่ 1 มิถุนายน 2522 และอาสาสมัครทหารพรานท่านนี้นะครับก่อนที่จะมาเป็นทหารพราน เคยเป็นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มาก่อน อาสาสมัครทหารพรานท่านนี้มีชื่อว่า อาสาสมัครทหารพราน สมพงษ์มณีแสง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับลุงนนท์ก็เคย ตีแผ่เรื่องราววีรกรรมของอาสาสมัครทหารพรานสมพงษ์มณีแสงแต่ช่วงนั้น ทำคลิปใหม่ๆยังไม่ค่อยรู้เรื่องราว ในการทำคลิปในการนำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นวันนี้ นำเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น มานำเสนอมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับคืออาสาสมัครทหารพรานสมพงษ์เขาก็เล่านะครับบอกว่า ในช่วงแรกๆปีพ.ศ. 2520 เขาเดินทางเข้าไปร่วมกับ พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยก่อนที่จะเดินทางเข้าไปเนี่ย มีคนของพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยเขามาหาที่บ้านเขามาชักชวน คือเขาเข้ามาแบบพูด โน้มน้าวจิตใจชักชวน อ้างเหตุอ้างผล ว่าพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยหากได้เข้าไปเป็นคนของพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยดีอย่างโน้นดีอย่างนี้นะครับ ก็เลยตัดสินใจเดินทางเข้าไปในประเทศกัมพูชา พอเข้าไปถึงพี่น้องเขาก็ฝึก หลักสูตรยุทธวิธีทางทหารให้นะครับใช้ชีวิตวนเวียนอยู่ในประเทศกัมพูชาเนี่ย2 ปีเต็ม จากนั้น ทางพรรคคอมมิวนิสต์เขามองว่า ยุทธวิธีการสู้รบของสหายสมพงษ์มณีแสงเนี่ย คือเชี่ยวชาญในเรื่องของการรบแน่แล้ว เขาก็เลยส่งกลับมา ในประเทศไทย โดยมาอาศัยอยู่ในพื้นที่เขตงาน 205 207 เขตงานอีสานใต้อยู่ในพื้นที่ของอำเภอคอนบุรีอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมานะครับพอเข้ามาอยู่ในพื้นที่ป่าภูเขา สมพงษ์มณีแสงเนี่ยเขาก็เล่าว่าในแต่ละวันนะครับก็จะเคลื่อนกำลังออกไปชักชวน พี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่ตามเชิงเขาในพื้นที่ไกลปืนเที่ยงให้เข้าร่วมอุดมการณ์ คือให้มาสมัครเป็นคนของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ช่วงแรกๆเป็นอย่างนั้นพอช่วงหลังๆมานะครับทางพรรค คอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเขาไม่ได้หยุดแค่นั้น เขาสั่งการ ให้อาสาสมัครทหารพรานสมพงษ์มณีแสง เคลื่อนกำลังเข้าโจมตีหน่วยทหาร มันหลายครั้งหลายหนที่ สมพงษ์มณีแสงเนี่ย ช่วงนั้นถือว่าเป็นสหายป่านะครับเคลื่อนกำลังโจมตีหน่วยทหารพรานแล้วก็หน่วยทหารประจำการซึ่งปฏิบัติภารกิจอยู่ในพื้นที่เขตงานอีสานใต้ ช่วงนั้นนะครับประเทศไทยของเรามันไม่ได้มีเฉพาะในพื้นที่เขตงาน 205 207 ผกคเนี่ยนะครับในพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานีลงมาที่อำเภอนาจลวยอำเภอน้ำยืนอำเภอเดชอุดมเนี่ยก็ถูกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เขายึดครอง ลงมาที่ตำบลโศกขามป้อมนะครับในพื้นที่เขาพระวิหารแถบ กันทะลัก แถบบ้านดอนอาวแถบบ้านสำโรงเกียรติแถบขุนหารจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยนะครับเขาก็ยึดขยับมาทางจังหวัดสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์ ต่อเนื่องมาที่อำเภอบ้านกรวดอำเภอละหารทรายขยับเข้ามาที่ กิ่งอำเภอปะคำเข้ามาที่เสิงสางมาที่คอนบุรีนะครับเขายึดได้หมด นะครับในระหว่างนั้นนะครับทางสหายสมพงษ์มณีแสงเนี่ยเขาก็มาคิดในใจว่า ในเมื่อว่าเราเกิดเป็นคนไทย เกิดบนแผ่นดินไทย ปู่ย่าตายายเนี่ย เกิดที่ประเทศไทย ทำไมเขาจะต้อง นำอาวุธเข้ามาประหัตประหารพี่น้องประชาชนคนไทยแล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาคิดอย่างนั้นเขาเริ่มคิดได้นะครับในท้ายที่สุด เขาก็เลยตัดสินใจบอกว่าเป็นไงเป็นกัน ขอหลบหนีออกจากป่าก็แล้วกันนะครับเขาก็ได้ มามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา จากนั้นนะครับตัดสินใจเลยบอกว่า หากจะตายขอให้ตาย ในสถานะของชายชาติทหารก็แล้วกัน สมพงษ์มณีแสงตัดสินใจสมัครเข้าไปเป็นอาสาสมัครทหารพรานในวันที่ 1 มิถุนายน 2522 เมื่อเข้าไปเป็นทหารพรานแล้วนะครับภารกิจที่ สมพงษ์มณีแสงได้รับจากผู้บังคับบัญชาบอกว่าให้เคลื่อนกำลังเข้าไปปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ซึ่ง ทุกครั้งที่อาสาสมัครทหารพรานสมพงษ์มณีแสงเขาเคลื่อนกำลังเข้าไปในผืนป่านะครับเขาก็จะไปลุกรบไปต่อสู้เกิดการปะทะกับผกคเนี่ยหลายครั้งหลายหน แต่ในท้ายที่สุดนะครับช่วงวันที่ 10 กันยายน 2522 วันนั้นนะครับ เขาจำได้ และลุงนนท์ก็มีข้อมูลแล้วก็จำได้เช่นกัน เขาได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาบอกว่า ให้ออกลาดตระเวนโจมตีผู้ก่อการร้ายในพื้นที่ อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาเมื่อรับทราบคำสั่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อาสาสมัครทหารพรานสมพงษ์มณีแสงแล้วก็พรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องทหารพรานของเราส่วนหนึ่งก็ได้เคลื่อนกำลังเข้าไปในพื้นที่ นะครับในระหว่างการเคลื่อนกำลังเข้าไปในพื้นที่ ชุดลาดตระเวนของอาสาสมัครทหารพรานสมพงษ์มณีแสง เขาได้ ตรวจพบกับระเบิด1ลูก แต่การที่จะนำกำลังเคลื่อนที่ข้ามทุ่นระเบิดข้ามกับระเบิดลูกนี้ไปเนี่ยมันเป็นการซุ่มเสี่ยง เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องเก็บกู้วัตถุระเบิดกับระเบิดลูกนี้ให้ได้ ในฐานะที่ อาสาสมัครทหารพรานสมพงษ์มณีแสงเนี่ยนะครับเขาเคยเข้าไปลุกลบคือไปฝึกยุทธวิธีทางทหาร กับผกค.มาแล้วนะครับเขาก็อาสาบอกว่า กับระเบิดลูกนี้ ขอให้ผมได้เป็นคนกู้เถอะหากมันจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้มันเกิดกับผมแต่เพียงผู้เดียว เพราะผมก็ทำผิดมามากหลงผิดมามาก อยากทำความดีอยากขอแก้ตัวบอกว่าอย่างนั้นนะครับทางผู้บังคับบัญชาเขาก็บอกว่าได้นะครับจากนั้น อาสาสมัครทหารพรานสมพงษ์มณีแสงนะครับก็ได้นั่งลงยองๆนะครับจากนั้นก็นอนราบกับพื้นทำการเก็บกู้วัตถุระเบิด แต่พี่น้อง บาปซ้ำกรรมสัตว์ ในระหว่างที่อาสาสมัครทหารพราน สมพงษ์มณีแสงเขากำลังเก็บกู้วัตถุระเบิด ระเบิดลูกนั้น มันทำงานขึ้นมาพี่น้องตูมขึ้นมา ปรากฏว่า แขนทั้งสองข้างของอาสาสมัครทหารพราน สมพงษ์มณีแสงเนี่ย ขาดสะบั้นพี่น้อง กลายเป็นนักรบด้วนในทันที จากนั้นร่างของ อาสาสมัครทหารพรานสมพงษ์มณีแสงก็ถูกส่งเข้าไปเยียวยารักษาในพื้นที่โรงพยาบาล ในค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวกรุงเทพมหานครก็ไปนอนพักรักษาตัวอยู่ที่ โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับก็นานหลายเดือน เรื่องราวเหตุการณ์ของอาสาสมัครทหารพรานสมพงษ์มณีแสงเนี่ย คือหายไปจากความทรงจำของพี่น้องทหารพรานจู่โจมจากชค513ค่ายปักธงชัยระยะหนึ่ง คือช่วงนั้นทุกคนก็ มีหน้าที่เข้าไปลุกลบไปปราบปรามกวาดล้างผู้ก่อการร้ายในพื้นที่ต่างๆตามที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังไม่มีเวลาที่จะคิดทบทวนคิดถึงคนนั้นคิดถึงคนนี้คิดถึงญาติพี่น้อง มันช่วงนั้นนะครับไม่มีเวลานะครับทุกคนต้องต่อสู้ต้องเอาชีวิตให้รอด เพราะฉะนั้นในแต่ละวันนั้นมันจะเป็นเรื่องของภารกิจเป็นเรื่องเขาเรียกว่า เกม ที่จะต้องไปต่อสู้ กับผกค.จนกระทั่งช่วงที่ผมเดินทางเข้าไปคือช่วงประมาณต้นปีพ.ศ. 2525 ผมก็ได้พบกับอาสาสมัครทหารพรานสมพงษ์มณีแสง วันนั้นนะครับจำได้ ว่าพี่เขาเนี่ย ใส่แขนเหล็กทั้งสองข้าง เหมือนกัปตันฮุกพี่น้องหากได้ชม เรื่องราวได้ชมภาพยนตร์การ์ตูน เรื่องกัปตันฮุกนะครับกัปตันของเขาเนี่ยเขาจะมีแขนเหล็กวันนั้นเห็นน้ำตาผมก็ ไหลเหมือนกันพี่น้อง สลดหดหู่ พรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องของผมเนี่ย พิการแขนทั้งสองข้างต้องใส่เหล็ก ไม่สามารถที่จะ ช่วยเหลือตนเองได้ ไม่ว่าจะรับประทานอาหารไม่ว่าจะกินน้ำกินข้าวอะไรต่างๆไม่ได้ แต่ทางชค513ค่ายปักธงชัย พันเอกพิเศษวันชัยอัมพุนันท์แล้วก็คณะ นายทหารของชค513ทุกคนทุกท่านนะครับเขาก็ให้กำลังใจ บอกว่า เคสของอาสาสมัครทหารพราน สมพงษ์มณีแสงเนี่ยอยากจะ นำมาเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องทหารพรานไม่ใช่ว่าไปรบจนพิการแล้วไม่สามารถที่จะ ทำเขาเรียกต่อสู้หรือว่า ทำอาชีพอื่นๆได้นะครับสุดท้าย ท่านหัวหน้า พันเอกพิเศษวันชัยอัมพุนันท์นะครับยศของท่านในขณะนั้นท่านก็บอกว่าถ้างั้นก็ให้มาฝึกการใช้อาวุธ และภาพที่ผมเห็นต่อมาและพี่น้องประชาชนคนไทยในช่วงปีพ.ศ. 2525 26 27 ประมาณนี้ที่เห็น นะครับก็จะมีอาสาสมัครทหารพรานท่านหนึ่งใช้ มือเหล็กใช้ตะขอเหล็กเนี่ยนะครับสาธิต การยิงอาวุธปืน บางครั้งก็ใช้อาวุธปืนอาก้า AK47 หรือ บางครั้งก็ใช้อาวุธปืน M16 สาธิตการยิงต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของส่วนการฝึกและศึกษา จะมีพี่น้องประชาชน หลายพื้นที่ทั่วประเทศเขาก็มาเยี่ยมชมภารกิจของทหารพรานจู่โจมจากชค513ค่ายปักธงชัย ทุกภารกิจก็จะมีอาสาสมัครทหารพรานสมพงษ์มณีแสงเข้าไปสาธิตการใช้อาวุธ บางครั้งบางโอกาสนะครับมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงจาก กองทัพบกเข้าไปเยี่ยมชม ก็จะมีอาสาสมัครทหารพรานสมพงษ์มณีแสง นะครับ สาธิตการใช้ อาวุธให้ คณะนายทหารเหล่านั้นได้ดูนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับทหารพรานจู่โจมจากชค513ค่ายปักธงชัย มันหลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่นั่น นะครับหากผมไม่นำมาเล่าพี่น้องหลายคนหลายท่านก็คงจะไม่รู้วันนี้นะครับผมก็จะ นำภาพของอาสาสมัครทหารพรานสมพงษ์มณีแสง แทรกให้ดูนะครับเขาเป็นใครมาจากไหนรูปร่างหน้าตาของอาสาสมัครทหารพรานสมพงษ์มณีแสงเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะแทรกให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน นะครับ แต่ หลังจากช่วงปีพ.ศ. 2527 เนี่ย ผมออกไปรบแล้วกลับไปที่ต้นสังกัดคือชค513ค่ายปักธงชัย ตำบลภูหลวงอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา ผมไม่พบกับ อาสาสมัครทหารพราน สมพงษ์มณีแสงอีกเลย จนกระทั่งทุกวันนี้นะครับผมก็ไม่เคยพบกับอาสาสมัครทหารพรานสมพงษ์มณีแสง ไม่เคยรับรู้เรื่องราวความเป็นมาความเป็นไปของอาสาสมัครทหารพรานท่านนี้ ไม่รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่หรือว่าได้ล้มหายตายจากไปตามกาลเวลา วันนี้ มาค้นพบเรื่องราวของพี่เขาผมก็เลยนำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกัน ฟังแล้ว หากถูกใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาให้พี่น้องได้ชมได้ฟังกันอีก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ